CYBER Token จาก Cyber Connect แพลตฟอร์มที่ช่วยให้เรามีอิสระในการสร้างโปรไฟล์ คอนเทนต์ และเชื่อมต่อกันได้อย่างง่ายดายบนโลกเว็บ สาม CYBER Token ประจำแพลตฟอร์ม Cyber Connect โดยเป็นโทเค็นที่ถูกนำใช้งานในแพลตฟอร์มบล็อกเชนต่างๆ อาทิเช่น Ethereum และ Optimism โดยมีวัตถุประสงค์การใช้งานที่หลากหลาย หนึ่ง เป็น Governance Token มีส่วนร่วมในการบริหารแพลตฟอร์ม สอง เอาไว้ซื้อขาย Digital Identity สาม ใช้สำหรับเป็นค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรมหรือว่า gas fee นั่นเอง Cyber Connect เป็นเครือข่ายโซเชียลแบบกระจายศูนย์ ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ใหญ่ที่สุดของเว็บ สาม ช่วยให้นักพัฒนาสามารถสร้างแอปพลิเคชันบนโซเชียลมีเดียยังช่วยให้เกิดการเชื่อมต่อโซเชียลมีเดียจากเว็บ สอง และทำให้ผู้ใช้งานสามารถเชื่อมต่อเป็นเจ้าของโปรไฟล์คอนเทนต์ต่างๆ ได้อย่างอิสระ Cyber เป็นโทเค็นดิจิทัลที่ยังมีความเสี่ยง ราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub dot com
สินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยง โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้